Are you wearing your glasses today?
Yes, like you. Rebel Podcast.
มีคอมเมนต์ว่าเก้าอี้ดังวันก่อนใหญ่นั่งไม่เรียบร้อย
จริงเหรอใครอ่ะ
<laughs> เพื่อน
ใครคอมเมนต์อ๋อเพื่อน
เพื่อน
โอเค
แบบนั่งอาขาเลยแบบ
จริงเหรอพี่ใหญ่โดนนั่งไม่เรียบร้อยแล้วพี่ไม่โดนเหรอ
ไม่โดนเพราะใหญ่เอาขามาขึ้นมาตรงนี้แล้วก็อ้าขา
อ๋อ alright
Yeah, so let's try and be more เรียบร้อยรู้สึกเตี้ยปะพี่ส่งไป
โอเค
Yeah, what's better?
วันนี้เราจะพูดถึง
มีคำถามเรามีคำคนถามเราตลอดเวลาว่าแบบอันไหนดีกว่าวิธีไหนดีกว่าสำหรับการ train สำหรับ insert goal ที่นี่ ที่นี่นะ
ที่ Rebel นะครับ
ที่ Rebel คนทั่วๆไปอย่างเช่นแบบdiet ไหนดีกว่า
ดีกว่าดีที่สุด
ถ้าจะทำถ้าต้องการอย่างนี้ต้องเล่นท่าอะไรบ้างแต่ว่าใหญ่ใหญ่เป็นสไตล์ที่แบบไม่ได้ติดท่าเลย
อืม
ติดคอนเซ็ปต์มากกว่า
เข้าใจได้
เลยแบบวันนี้3หัวข้อจะพูดถึง cardio VO2 max สร้างกล้าม hypertrophy แล้วก็
Strength
ความแข็
สร้างความแข็งแรง
งแรงไม่ใช่สร้างกล้าม Let's start with VO2 max. VO2 max ก็คือวิธีวัด
ความฟิต
ความฟิตของหัวใจ
ก็คือความสามารถของร่างกายที่ดึงเอาออกซิเจนมาใช้
Yeah
เพื่อผลิตพลังงานเป็นกระบวนการหนึ่ง
ใช่ ใช่ในสไตล์
cardio
cardio มีลิงก์กับว่าแบบ VO2 max ยิ่งสูงยิ่งฟิตยิ่งสุขภาพดีด้วย
อืม
เลยเป็นอะไรที่น่าวัดสำหรับคนที่สนใจไม่ใช่แค่performance หรือ fitness คนที่สนใจเรื่องสุขภาพด้วย So
How do we train? How do we improve ใช่ไหม
what is the best way? What is the best way to improve your VO2 max?
Research แบบ Meta Analysis ด้วยเนาะที่แบบสรุปมาในรอบหลายๆปี Show
Meta-analysis สรุปมาในรอบ when was it
กี่ปีของพี่
2000
2020
2015 เลย 9 ปีที่แล้ว
อืม
ก็ไม่ได้นาน
ของพี่ที่เปิดจะมี2022
อู้
อู้ก็ แปลว่า 2019 2022 ก็ยัง
yours is new
เอ้ย 15 ใช่ไหมครับ
15
15 กับ 22 ถือว่า research ก็เทไปทาง high intensity interval training ถูกไหม
ถูกต้องครับ
Yes <laughs> HIIT นะครับ High Intensity Interval Training ก็คือถ้านับเป็นโซนที่หลายคนอาจจะเห็นภาพหรือเข้าใจก็คืออยู่ในโซน 4 โซน 5 เนาะแต่ว่าไม่ได้อยู่โซน
ใช่
4 โซน 5 ยาวๆตลอดนะครับ ก็ interval
มีสองรูปแบบ actually ใหญ่ใหญ่มีเจอ study หนึ่งที่แยกมาเป็น 4 ก็มี long slow steady state
โซน 2
มี moderate แล้วก็มีโซน4โซน5สองรูปแบบ
อ่าฮะ
สองรูปแบบคือ 15 วิ on 15 วิ
off
recover เป็นเซตๆและอีกอันหนึ่งเป็น 4 นาที on 4 นาที
off
off แต่ว่าวิธีเขาวัดก็คือต้องอยู่ในโซน 90-95 ของ maximum heart rate
like tough มาก
เออเลยแบบ
<coughs> ทำ4นาที 95% max heart rate ทำอะไรอ่ะ
วิ่ง
โอ้สุดยอด
interval running แต่ว่าแบบจะวิ่งช้านะ แต่ว่าความรู้สึก 4 นาทีนั้นอะ is pretty terrible
อยาก
เลยแบบอยู่ต้องอึดพอสมควร แต่ว่าใหญ่ชอบ study นี้เพราะว่ามันหนึ่งมันชี้ไปทางว่า high intensity high heart rate นะ ไม่ใช่ว่าแบบไม่ใช่ HIIT style class ที่เราเล่นนะถ้าเรามาวัดเป็นหัวใจมีทั้ง short sharp ปึ้งปัง sprint sprint
ใช่ไหม15 วิก็short sharp powerful ปังปังปัง
และมี 4 นาทีที่ถือว่าลากค่อนข้างยาว
ยาวนะครับ 4 นาทีที่ heart rate สูงขนาดนั้น แปลว่า intensity มันต้องสูงเข้มมากๆอ่ะ
สูงเข้มความรู้สึก intensity หัวใจเข้มแต่ว่าความเร็วช้าลงแบบเยอะมากเลยอะนึกภาพว่าแบบต้องวิ่ง 4 นาที
ใช่
It's your pace is not going to be that fast.
น่าจะไม่ใช่ sprint เพราะ sprint อ๋ออันพี่หมายถึง sprint 15 วิกับ sprint 4 นาทีความเร็วมันต่างกัน
ใช่แบบ
อ่า
sprinting through mud
ใช่
และได้ผลได้มากกว่านะsteady state zone 2 style training ไม่ได้แปลว่า zone 2 ไม่ได้ผลนะมันแค่ไม่ได้ผลเท่ากับ
interval training
high intensity interval training practical takeaway แปลว่าอะไรสำหรับคนที่
ถ้าอยากจะ improve your VO2 max ครับ ก็พยายามทำ HIIT
ใช่ แต่ว่าแค่ต้องเข้าใจว่าหนึ่ง high intensity มันคือแบบ high output
High จริงๆ ให้ดูที่ heart rate
เออไม่ใช่แค่แบบได้เหงื่อแล้วแบบมันก็เหนื่อยพอสมควร อยู่ต้อง push จริงๆเพื่อจะได้ผลสองสำหรับ high intensity intervals แบบรูปแบบนี้นะ ต้อง build ขึ้นมาด้วย
ใช่ครับกำลังจะแบบบอกเหมือนกันว่าไม่ใช่ว่า day one jump to high intensity เลย เราเองก็ต้องค่อยๆ build ความฟิตความแข็งแรงของเราขึ้นมาเหมือนกัน นึกภาพว่าต้องวิ่ง 4 นาทีแบบที่พี่ใหญ่ยกตัวอย่างเมื่อกี้ มันไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะแบบมา let's do it อย่า
By the way ถ้าอยู่มี air bike หรือมีเครื่อง row อาจจะยากหน่อย แต่ว่าถ้ามีจักรยานนะ ที่เป็น air bike นะ แล้วแบบอยากจะเอาเป็น zero impact นั่นก็เป็น option อีก option หนึ่งได้ด้วย
ก็เลยเป็นอีกเหตุผลว่าโซน2หรือว่าพวก steady state ก็ไม่ได้ไร้ประโยชน์ทีเดียว เราก็ต้องเริ่มจากตรงนั้นเพื่อสร้างความแข็งแรง
กำลังจะพูดนี้เลย
ใช่ เพื่อที่จะ build ไปที่ high intensity เพราะฉะนั้น train ทั้งโซน2 แล้วก็ train ทั้งโซน4โซน5
ใช่ so ใหญ่จะแนะนำให้สร้างฐาน build your foundation กับ Zone 2 ไปสักพักหนึ่งแล้วต้องเข้าใจว่าคาสำหรับคนที่เพิ่งจะหันมาทาง conditioning อ่ะการสร้างฐาน cardio ของเราอ่ะมันจะใช้เวลานิดนึงนะ
ใช่ครับ
กว่าจะมันจะเริ่มได้ผลกับการ train Zone 2 เลยใจเย็นหน่อย so start off with power walking อะไรที่แบบเหนื่อยพอที่เราสามารถยังคุยต่อได้อยู่ แบบมีคนโทรเข้ามาแล้วเราสามารถแบบ
ใช่ครับ
ตอนนี้ออกกำลังกายอยู่นะ แต่ว่าไม่เป็นไรคุยพอได้อยู่นะครับ
พอเป็นประโยคได้เนาะ
ใช่ นะ
<coughs> พูดเป็นประโยคนะครับ ไม่ได้เมาส์แบบ
นะ
อันนั้นอาจจะแบบเบาไป
<laughs>
ขอพูดจบประโยคหายใจแป๊บหนึ่งพูดจบประโยคหายใจแป๊บหนึ่งอะไรอย่าง นี้
That's a walk in the park.
<laughs>
<laughs> สักพักหนึ่งแปลว่าเท่าไหร่ดีเอ่ย นานแค่ไหนเอ่ย อย่างน้อยเดือนหนึ่งอย่างน้อยนะลากยาวกว่านั้นก็ดีครับ ถ้ามี patience พอที่จะสร้างฐานดีๆ แล้วค่อยมาเริ่มหยอด intensity มากขึ้น แล้วก็ค่อยๆ build ขึ้นไป เป็น progressive overload ใน style conditioning ด้วย
ใช่ ถูกต้อง
ไม่จำเป็นแค่ต้องวิ่ง หรือปั่นจักรยานก็ได้ ถ้าอยู่บ้าบอก็ burpee ช้าๆ 20 นาทีก็ได้
Circuit Training รูปแบบต่างๆ ที่ mix and match ระหว่าง body weight free weight ก็ได้
Free weight ได้
แค่ต้องดู heart rate เนาะ
heart rate แล้วก็ดู load ด้วยว่าแบบถ้ามัน load ไม่ได้หนักเกินที่แบบอยู่ต้องฮึดอ่ะ แบบก็สามารถทำ thruster ไปเรื่อยๆ ได้
No.
10 15 rep dumbbell thruster แบบสมมติพี่ใหญ่ให้พี่จับ dumbbell 10 ข้างละ10 โล แล้ว thruster 20 ที มันก็
ก็ heart rate ขึ้นอยู่ครับ
ขึ้นอยู่แต่ว่าแบบมันก็ไม่ได้ตายใช่ไหมไม่ได้เหมือนใช้
ใช่ 50
20 25 โล นั้นเปลี่ยนไปเลย
ใช่แล้ว
so pick an appropriate weight ถ้าจะเป็น style circuit ถ้าพอเราจะเริ่มเพิ่ม intensity ก็ load weight เข้าไปได้ด้วย มาเป็น HIIT สร้างกล้าม
จบ VO2 max แวบมาที่ hypertrophy นะครับ the best way ใช่ไหม
ใช่
สำหรับ P ถ้ามีคนถามก็ the best way of the
นี่คือ opinion เราเนอะ
opinion P ละ แต่ว่าก็ได้มาจากการอ่าน meta analysis ที่เห็นมาในรอบหลาย ๆ ปีสำหรับ P แล้วจะเป็นkey take away key factor ก็จะเป็นvolume and intensity ครับ ต้องมาคู่กันนะ เลือกอันเดียวไม่ได้จริง ๆ บางที volume เยอะแต่ intensity หรือ effort ไม่ถึงอ่ะ มันก็พัฒนาแหละ แต่ก็ไม่สุด
ครับ volume ในสายตา P ใน
ส่วนตัว P ครับ working set นะครับ
working set
8ถึง15 working set ต่อ muscle group ต่อ 1 week
ไม่นับ set warm
ใช่ไม่นับเส้นรวมต้องเป็น working set 8ถึง15 working set ต่อ muscle group นั้นๆ ใน 1 week แปลว่าเห็นตัวอย่างง่ายที่สุดก็เอา bicep 8ถึง15 ใน 7 วันนะครับ ไม่ใช่ว่าทำ15 เซตในวันเดียวนะ
arm day
<laughs> เอาเดียวทำ15 เซตในวันเดียวถามว่าได้ไหมก็ได้ แต่พี่เชื่อว่าเซตท้ายๆอาจจะเริ่ม
5เซต ตอนท้ายอ่ะ
quality น่าจะ drop อาจจะเล่นได้เบากว่าเดิม หรือโฟกัสเริ่มไม่ได้ละ เพราะมันล้ามากแล้วครับ 15 working setใน one session นะ
น่าจะชี้ไปทาง junk volume มากกว่าในวันนั้น
ใช่ junk volume ถูกต้อง ก็ภายใน1สัปดาห์ 8-15 เซต ในแบบที่ effort ได้ intensity ได้
Intensity
ก็คือ 8 RPE หรือว่า 2 RIR โดยประมาณ
หรือ RPE คือ rate of perceived exertion มันเป็นสเกล เต็ม 10 10 คือ max effort
ใช่
1 คือไม่ได้ทำอะไรอยู่
หนึ่งคือ can we warm up
Yeah, not even a warm up.
not even warm up โอเค
<laughs>
แค่นั่งเฉย
RIR แปลว่า reps in reserve right สอง reps in reserve แปลว่าสมมติว่า you จะ ยก 8 ยกได้ 8 rep ในเซตนั้น
ครั้งที่ 8 จะรู้สึกว่าเรายกได้อีกไม่เกิน 2 ครั้ง
ใช่
นั่นคือ 2 rep in reserve นั่นเอง โดยที่มี
แล้ว
research บอกว่าการที่เราอยู่ที่ 8 RPE หรือ 2 RIR เนี่ย ก็ถือว่าเรา train หนักพอแล้ว
อืม
ไม่จำเป็นต้อง go to fail
ไม่จำเป็น
ใส่หมด คือ go to fail มันก็มีประโยชน์ของมันครับ คือแน่นอนว่าเราได้ออกแรงเต็มที่ แต่ว่าจำเป็นต้อง fail ทุกเซตทุก rep ทุกครั้งไหมไม่จำเป็น
ทุก session ไม่จำเป็น เพราะ gains ที่ได้จากไอ้นั้นอะ versus fatigue มันคงไม่คุ้มนอกจากมีตัวช่วย แต่ว่า จะแนะนำให้นานๆทีอะทุกแบบ2 เดือน 3 เดือน
ลอง max rep to fail
ลอง max rep to failure จะได้รู้ว่าแบบโอเค failure แปลรู้สึกว่า ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง และเราอาจจะตกใจว่าแบบเฮ้ย เราเชื่อในใจว่าแบบเออเรามีเหลือแค่2 rep แต่ว่าในที่สุด
จริงๆเราไปได้อีกได้เอง
ปั๊มได้อีก7 rep อะไรประมาณนั้นอะมันแค่รู้สึกอึดอัด
อืม
นั่นคือคอนเซปต์ในการ set volume set intensity
ใช่ครับ
สำหรับ อีกมุมมองก็คือท่าและอุปกรณ์ที่ใช้ที่จะ ดีสุดสำหรับการสร้างกล้าม และ คนอาจจะตกใจกับ คำตอบของใหญ่ด้วยว่าใหญ่ เชื่อว่าถ้า goal ของเราคือสร้างกล้ามใหญ่ที่สุด effective ที่สุด single joint machines คงดีสุด เหตุผลคืออะไร single joint คือ single joint ก็คือใช้แค่ข้อเดียว สมมติเป็นข้อมือหรือข้อศอกหรือข้อไหล่
Bicep อยู่ละ bicep tricep อะไรอย่างนี้
หนึ่งมัน uncomplicate มัน simple มากเลยเราสามารถโฟกัสอ่ะปั๊บ โฟกัส มัดที่เราอยากจะโฟกัสได้
ใช่
สองพอมันเป็นเครื่องถ้ารูปร่างกายเราอะสามารถ ฟิตอยู่ในเครื่องที่แบบมันไม่อึดอัด เลย เรายิ่ง control range tempo และโฟกัสกับกล้ามเนื้อนั้นมาได้เลย เลยสมมุติว่าเรา ไป I don't know plate loaded preacher curl ล็อกอยู่ตรงนั้น แล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ simple มาก อาจจะไม่ functional แต่ว่าเป้าของเราไม่ได้เป็นแบบ functional ใช่ไหมครับเรากำลังจะ
เราต้องการจะสร้าง
สร้างกล้าม
muscle group นั้น
เราอยากคิดว่าแบบเครื่องและ single joint จะดีเรื่อง focus และ control range of motion เหตุผล 3 คือ minimize multi joint มีบ้างก็โอเคอะสมมุติว่าแบบเป็น upright row ก็มีศอกมาเกี่ยวด้วยแต่ว่า multi joint ถ้าสมมุติเราอยากจะสร้าง hamstring แล้วคนมีบอกว่า <coughs> อยู่แบบ number one exercise คือ Romanian deadlift
ถามว่ามันโดน
สมมติ
hamstring ไหมมันก็โดนแหละครับ
อ๋อโดนแน่นอน โดนแน่นอน
ใช่
แต่ว่า fatigue to return ratio มันอาจจะไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม
เพราะว่าเราสมมติว่าเราค่อนข้างแข็งแรง สมมติว่าเป็นพีค่อนข้างแข็งแรง กว่าจะโหลด RDL หนักพอที่จะ stimulate hamstring
ให้มัน grow
ใช่มันแปลว่าพี่ต้องจับบาร์เบลค่อนข้างหนัก และจะโดน fatigue กับ
core แกนกลางลำตัวกระดูกสันหลัง erector ใดๆ
spine ใช่ และมีสิทธิ์ recover ค่อนข้างยากกว่า
ใช่ recover นานกว่ากับการที่ไปเล่นleg
ถ้าสมมุติ
curl machine
leg curl Nordic curl
Nordic curl ใช่
glute ham raise
ที่มันแบบชึบไปที่ hamstring เลย
ใช่และ
ทันที
เลยถ้าส่วนมากที่โหลด spine axial loading spine มันจะ create fatigue ค่อนข้างสูงในร่างกาย แล้วแบบเราจะเอาแรงไป recover ส่วนที่เราไม่ได้เน้นค่อนข้างเยอะแทนที่แบบมันเน้นมา recover hamstring
ใช่
ล้วนๆด้วย So เลยแบบตอนคนบอกว่าชอบพูดว่าแบบbest leg exercises for leg growth คือ squats แบบ barbell back squat front squat หรือ hamstring ก็แบบ RDLs whatever ใช่ไหมครับ ที่เป็น barbell ใหญ่ไม่ค่อยเห็นด้วย เพราะว่า fatigue ratio มันรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้ม I'm gonna say it leg press มีสิทธิ์หรือ hack squat ที่อยู่นอนพิง แล้วก็แบบโอเค
ว่าถีบ
มันก็ถีบแล้วก็ใช้หลังแต่ว่าแบบมีอะไรมา support หลังน่าจะ
เป็น option ที่ดีกว่า
effective กว่า ใหญ่ใหญ่เชื่อว่ามันเป็น
ในการสร้างกล้ามเนื้อ
สร้างกล้ามเนื้อ
<coughs> ใช่สร้างกล้ามเนื้อนะครับต้อง
Baby girl
แต่ถ้าชอบ back squat front squat RDL หรือ deadlift จริงๆ ก็มีข้อดีของมันนั่นก็คือ
Getting stronger.
ใช่ ก็คือ strength นะครับ ใน category สุดท้ายของเรา
อือฮึ
สร้างความแข็งแรง อย่างที่เมื่อกี้พี่ใหญ่พูดว่า โอเค มัน involve หลาย joint เป็น multiple joint หรือ compound movement มันโหลดกระดูกสันหลัง มันต้องใช้ grip มันใช้ core แกนกลางลำตัวหลาย ๆ อย่าง แต่ก็นั่นแหละครับ more joint more muscle group more force we can produce แต่ ว่าถ้าเราอยากจะใช่
Use the force.
ถ้าเราอยากจะสร้างความแข็งแรง เรามี goal ในการยกให้หนักขึ้น
อือฮึ
เพราะฉะนั้นท่าเหล่านี้ก็ตอบโจทย์มากกว่า เพราะว่าเรา
ใช่
ใช้หลายมัดกล้ามเนื้อใช้หลายจอยในการ lift it up ขึ้นมานั่นเอง
อือฮึ
มันอาจจะสร้างกล้ามเนื้อได้ไม่ดีเท่าisolation อย่างที่พี่ใหญ่บอกแต่ถ้าพูดถึง
อือฮึ
total number ที่เรายกขึ้นมา ถูกต้องเลย
อร่อยไหมครับ ยกตัวอย่างก็ obviously any barbell compound movement squats bench dead press
Barbell row yeah
rows <laughs> ไปถึง กระสอบทราย D-ball ต่างๆ odd object training ใช่ไหมครับ
ใช่
dumbbell ก็ได้
body weight ก็จะเป็น pull up strict pull up
pull up handstand push up ถามไหมว่าแบบโอ้สำหรับบางคน
ใช่
push up หรือ deficit push up ได้ไหม Yep sure not a problem Unilateral ก็ได้ที่ใช้อุปกรณ์ ถ้าแบบสมมติว่าไม่มีอุปกรณ์หนักๆ ก็ได้อยู่มาเล่น Bulgarian our favorite something like that มันก็สร้าง strength พอได้ แบบเบอร์หนึ่งของcyclist ของเยอรมันอะ Bulgarian split squat 200 โลได้ So
สุดยอ
you can get strong doing Bulgarians ตัวขามันใหญ่กว่าลำตัวใหญ่
ด
<laughs> ข้างหนึ่งนะข้างเดียว
quad น่าจะเข้ากับพีสองอัน
หัวกับก้นแบบ
<laughs>
หน้าตี เออใหญ่กับพีก็ไม่ได้ติดอุปกรณ์ด้วยแบบต้องบาร์เบลอย่างเดียวบาร์เบลอย่างเดียว ก็มี
เป็น machine ก็ได้นะ
ถามไหมว่า Smith Machine Squat จะสร้างความแข็งแรงไหม Yep
ได้ครับ
เนาะ
ถ้าเราไม่ได้เป็นนักกีฬาที่จำเป็นต้องไปแข่งท่า
มัน
back squat หรือ deadlift แค่อยากแข็งแรงขึ้น Smith Machine ก็สามารถ train strength ได้
Yep man
ใช่ แต่ถ้าเรา เป็นนักกีฬา
don't be a snob
ที่จำเป็นต้องใช้ squat กับ deadlift แข่ง เราก็ควรจะต้องซ้อมกับบาร์เบลแค่นี้เท่านี้เลย
ก็ ใช่
ใช่ต้อง specific นิดนึง
ถ้าเราเป็น power lifter หรือ weight lifter แบบแล้วก็มาใช้ Smith Machine ก็ probably not a good idea
ใช
แต่ว่านอกจากสองกีฬานั้นอะที่เน้น
่
barbell squatting
อืม
who cares man
ใช่ เพราะฉะนั้นก็ ทั้งสองอุปกรณ์สามารถสร้างความแข็งแรงได้อยู่ที่ intensity หรือว่าน้ำหนักที่ใช้ แล้วก็ method ที่ train อีกทีนะครับ basically long story short ก็คือยกหนัก ยกหนักกว่า hypertrophy แน่นอนอยู่แล้ว เพราะมันต้องไป ถ้า VO2 max จะไปที่ 90-95%ใช่ไหม การฝึก strength ก็อยู่ที่ RPE 7 ถึง RPE 9
9 9.5
แถวแถวนั้น นานๆที่จะ 10 ก็คือวันที่เรา test นั่นเอง
อือฮึ Pause ก่อน Oh actually unimportant don't pause
อย่าไปตัดเอง
<laughs> It's okay.
ชิลดี เออ ก็ดี don't pause <laughs>
<laughs> Lose the train of thought. Strength by test ก็ไปเต็ม
อ๋อ
10 RPE 10
ใช่กี่เซตใช่ไหมเมื่อกี้พูดถึง hypertrophy พี่ให้8ถึง15เนาะถ้าเป็น strength ก็จะอยู่ที่6ถึง12 range นั้น working set น้อยลงหน่อย เพราะอย่างที่พี่ใหญ่บอกว่าอะไรที่มัน load spine หรือแบบ heavy lift มากๆ มันจะเกิดการ fatigue หรือว่าการเมื่อยล้าแบบ overall body ได้มากกว่า ก็ใช้ time to recover เยอะกว่า ยกเว้นอยู่มีตัวช่วยใช่ไหมพูดเหมือนพี่ใหญ่เลย
ความแตกต่างกับ reps per set กับ strength training กับ muscle building มันก็อยู่ในโซนว่าถ้าอยู่ใน 1 rep ถึงประมาณ 7-8 rep แล้วมันหนักพอสมควรอ่ะนั่นคือ rep range ที่น่าจะสร้างความแข็งแรงมากสุด Obviously ถ้า rep ยิ่งน้อย มันจะสร้างความแข็งแรงยิ่งเยอะ เพราะแบบมันก็โหลดยิ่งมากมาก
ใช่
ใช่ไหมครับ สำหรับการสร้างกล้ามเนื้อ rep range ก็อยู่ 5-6
ขึ้น
ขึ้นไปถึง 30 40 50 ได้ มันอยู่ที่แบบความชอบมากกว่า แค่เข้าใจว่า สำหรับการสร้างกล้ามเนื้อ ถ้าอยู่ในโซน 6 ถึง 8 rep นะ มันอาจจะไม่ effective เท่ากับ 10 rep ขึ้นไป As long as your RPE 8 หรือ
8
RIR 2 Same goes with strength training ถ้าอยู่ใน
2
rep range แบบ 6 7 8 มันก็คงสร้างความแข็งแรงไม่เท่ากับ
3ถึง5
1ถึง 3 อะไรประมาณนั้นอะ5
1ถึง3
is like nice middle ground, but you'll get pretty strong and you'll build a little bit of muscle as well, as long as you stay within the working sets per week
ใช่ ใช่ and the RPE
RPE หรือ RIR ใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็ไอ้ recommend working set เนี่ยทั้ง hypertrophy ทั้ง strength นะครับ เติมเลขบวกเข้าไป hypertrophy บางคนก็อาจจะได้เกิน 12 เอ้ย 15 เซตบวก ถ้าเขา train มานาน train มา training age มา 3-4 ปี
Pause จริง
อาหารมา
โทษครับ ขอบคุณที่ลุยน้ำ ขอบคุณครับ
สั่งอะไรมาครับ
เอ่อ
ปอเปียะ
ปอไป
แล้วก็เจ้าใหม่หนึ่งสองสาม แล้วก็เจ้า recommend working set ของ hypertrophy กับ strength ที่พี่เพิ่งพูดไปอะครับ อย่าง hypertrophy ที่บอก 15 เซต เติมเลขบวกเข้าไป ถ้าเราแบบเล่นมานานหรือเป็นนักกีฬาหรือ train มาเกิน 3-4 ปีแล้วอะ เราเองหรือคนอื่นเองหรือคนที่เรารู้จักเองอะก็อาจจะสามารถทน high volume ได้มากกว่า เพราะฉะนั้นมันเป็นแล้วแต่คนนะ ไม่ใช่ทุกคนจะแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเท่านี้ อันนี้แค่แบบเป็น rep range ที่ science say ว่ามันโอเคแล้วแหละ แต่บางคนทำได้มากกว่า โดยที่ recovery ได้ก็โอเคครับ so 15 เซตบวก สำหรับ hypertrophy และ 12 เซตบวกสำหรับ strength ไม่ทุกคนนะ ต้องสังเกตตัวเองว่าเรา
ใช่
recover ได้ไหม
recover ได้ไหมได้ผล ที่เราต้องการด้วยไหม
ใช่
Is the pump good?
อืม
Joints feeling good or bad?
ใช่
ค่อยค่อยค่อยสังเกตตัวเอง On average ความแตกต่างกับเพศ คือผู้หญิงสามารถ รับ volume ได้มากกว่าผู้ชาย
อืม interesting
Yeah, เพราะ sex differences that you were born with นะ So ถ้า ออกแบบการ train แม้แต่เป็นเทรนเนอร์หรือแบบ สำหรับตัวเองนะ ถ้าเป็นผู้หญิงอะอยู่ไปทาง higher volume พอได้ จะสามารถ recover จาก higher volume training ได้
ดีกว่าผู้ชาย
ดีกว่าผู้ชาย
อืม
ผู้ชายจะมีสิทธิ์ recover
ช้ากว่านิดนึง
ช้ากว่านิดนึง หรือ tolerate higher volume ได้
ต่อเซตต่อสัปดาห์ได้ไม่เท่าผู้หญิง
ต่อสัปดาห์ ใช่
โอ้
Yep.
โอเค
That's how the Chinese weightlifting team trains.
อ๋อ
Like เขา train
เทนทีเทนบ่อย
ถี่ train บ่อย train rep สูงกว่าแต่ว่า
สูงกว่า
RPE หรือเปอร์เซ็นต์จะน้อยกว่า
น้อยกว่าของผู้ชาย
ใช่
โอเค เป็นความแตกต่างของ
ใช่เลย
ที่เป็นธรรมชาติ
ที่ใหญ่ไม่รู้ว่าเขาใช้ทฤษฎีหรือเขาสังเกตเอง แล้วก็แบบ adapt programming ของเขา ในแง่ conditioning วิธีแนะนำของใหญ่ จะให้ลูกค้าก็คือสมมุติว่าเป็น high interval training แล้วก็ถามว่าแบบโอเค สมมุติจะเล่น 4 นาที on 4 นาที off แล้วแบบควรจะเล่นกี่เซตใหญ่ส่วนมากจะเขียนให้ลูกค้าเลยบอกว่า โอเค อยู่ต้องอยู่ในโซนนี้
หัวใจต้องประมาณนี้
สำหรับ นานเท่านี้ 4 นาทีนะ พอสังเกตว่า ไม่สามารถ hold pace และ intensity นี้ได้ แปลว่า
That's it.
พอ หรืออยู่ไม่ได้พักพอระหว่างเซต
อืม
ระหว่างเซต เลยลองอาจจะถ้ารู้สึกว่าแบบเออ เล่นมาไม่กี่รอบอะอาจจะพักเยอะๆ แล้วมาลองอีกทีหนึ่ง แล้วมาทำอีกเซตหนึ่งมาอีกชุดหนึ่งว่าแบบโอเค4 นาที4 นาที 4 นาที
เพราะเราต้องการ target heart rate ของเรา เราต้องการจะ train เจ้า 90-95%นั้น
ใช่
เพราะถ้าเรายังพักได้ไม่พอ หรือว่า hold pace นั้นไม่ได้
ระหว่าง
มันก็ผิด stimulus
มัน shift ใช่
ผิดโจทย์ใช่มันก็จะเลื่อนลงมาเป็นโซนอื่น
มัน shift ไปอยู่โซนอื่น ใช่
หรือก็ไม่ใช่ high intensity จริง ๆ นะครับ
ในการลากยาวเพื่อแบบเพราะเราแบบต้องอึดหรือแบบเราต้องเล่นให้ครบเวลาเท่านี้อะ มันไม่เหมาะสมกับการตั้งใจ train ในอยู่ใน high intensity ใน intensity อันนั้น
อืม
มันแบบพอ drop off แล้วแบบ no like
ผิดโจทย์ผิดโจทย์ละ
ใช่ grind or die man
ใช่
เป็น attitude ที่ค่อนข้างผิดหน่อย เหมือนพี่เพิ่งโพสต์มาใช่ป่ะ sustainable pace nah
อ่า ใช่ แซวเล่น
<laughs> เลยนั่นคือ take away คำแนะนำ
ใช่ ก็ประมาณนี้ค่อนข้างเทคนิคนิดนึงวันนี้ แต่ถ้ามีคำถามอะไรก็ drop มาได้เลยทั้งใน YouTube หรือว่า direct IG พี่กับพี่ใหญ่นะครับ
หรือเดินมาหาเราก็มาพูดว่า
มาหาที่ Rebel
you were wrong wrong wrong
ยายเอาขนมมาฝากเชลบี้กับเพนนีด้วยนะครับ
yes please no chicken they're allergic.
Yes.